ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ หลังจากที่ขอเมียไปดูบอลได้แล้ว ด้วยการพาเธอไปช้อปปิ้ง คราวนี้ต้องแลกด้วยการไปซักผ้าอีกนะครับ แวะซูเปอร์ซื้อน้ำยาซักผ้าสักหน่อย เดินไปเรื่อยๆดูวิวนะครับ อ่ะ
ตู้
ถึงแล้วตู้ที่เราต้องการยังว่างอยู่นะครับ
ที่ว่างของเราไม่อยู่
จับยัดเข้าไป ยัดเข้าไป นี่ นี่เสื้อที่มีลายเซ็นของลินเดเลิฟนะครับ ก็ใส่เข้าไป น้ำยาซักผ้าที่เพิ่งซื้อนะครับ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ปิดเข้าไปเลย ตึง เสร็จแล้วแลกเงินก่อนนะครับ
I see four fifty
ที่ร้านเขาจะมีคนดูอยู่นะครับ เราก็แลกกับเขาแหละ หยอดเข้าไป หยอดเข้าไป แล้วก็กด ถ้ากดไม่เป็นนะครับ ก็ให้เขามาช่วย หลังจากนั้นทำอะไร ก็รอนะครับ รอด้วยกันดูข่าวบอลนี่แหละ เวลาผ่านไปเร็วมากนะครับ เสร็จแล้วก็เอาผ้าออกมานะครับ ที่เมืองนอกนะครับ หลังจากที่ซักเสร็จก็จะมีตู้อบนะครับ เราก็ใส่ไปในตู้อบนี่เสื้อก็ใส่ไปในตู้อบเหมือนกัน หยอดเหรียญ ปั่นเลย ปั่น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  ปั่นแห้ง เสร็จแล้วครับ เอาออกมาได้เลย ส่วนเสื้อแมนยูต้องทนุถนอมหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ King Power Stadium กัน มีโต๊ะไว้ให้พับด้วยนะ พับให้เรียบร้อยแล้วก็เก็บเข้าไป โดนเจ้าของร้านแซวด้วยนะครับว่าเป็น มิสเตอร์แมนยูไนเต็ด ได้ยินไหมครับ ว่าไปชื่อนี้ก็เท่เหมือนกันนะครับ มิสเตอร์แมนยูไนเต็ด พีคสุดรถที่มารับยังเป็นแมนยูเลย